ครับก็สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง RizingFaze นะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกเช่นเคยนะครับโดยในวันนี้นะฮะหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของ เอดาส ห้า ดาวนั่นเองนะครับผมเชื่อนะครับว่าช่วงนี้หลายคนเนี่ยก็สามารถที่จะลง เอดาส สี่ ดาวได้แบบสบายๆกันแล้วนะครับเห็นได้จากการที่มีการแย่งกันในแบบ เอดาส สี่ ดาวแบบล้นหลามทุกวี่ทุกวันเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำไกด์การลง เอดาส ห้า ดาวให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะเผื่อคนที่อยากจะไปลองหรือว่าอยากจะหลีกหนีการจราจรอันหนาแน่นนะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าวิธีของผมเนี่ยไม่ได้ผ่านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบนะครับ อาจจะผ่านได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นอยู่กับการออก skill ของจอมเวทแต่ละตัวด้วยนะครับโอเคฮะโดยก่อนที่เราจะไปดูการต่อสู้ในเหตุการณ์จริงนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเรื่องของการเลือกเป้าหมายของเรากันก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป้าหมายแต่ละตัวนั้นเนี่ยจะมีการใช้รูปแบบทีมแล้วก็คลาสอาชีพที่แตกต่างกันด้วยนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็ให้เรามาที่หมู่บ้านโฮเซนกะหน่อยนะครับแล้วเราก็เดินขึ้นมานะครับออกทางซ้ายมือก็ได้นะครับซ้ายมือมานะฮะจะเจอเอดาห้าดาวอยู่นะครับสำหรับตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเชียร่านั่นเองนะครับผู้หญิงถือเคียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับศัตรูก็จะใช้รูปแบบทีมผจญภัยนั่นเองนะครับสำหรับรูปแบบทีมที่จะชนะทางนะครับก็จะเป็นรูปแบบทีมยกย้ายปีกราชาแล้วก็พริบตานะครับและคลาสอาชีพของทีมนี้ก็จะประกอบไปด้วยอัคระสองตัวแล้วก็ตัว damage อีกสามตัวนะครับสำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่ายูอินั่นเองนะครับสำหรับยูอินะครับเขาก็จะใช้รูปแบบทีมกลยุทธ์นั่นเองนะครับและรูปแบบทีมที่ชนะทางรูปแบบทีมกลยุทธ์ก็ได้แก่รูปแบบทีมปีกราชาทะลวงแล้วก็ผจญภัยนั่นเองครับส่วนคลาสอาชีพที่ทีมนี้ใช้นะครับก็จะได้แก่อัคระหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัว damage อีกสามตัวนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว heal อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับสำหรับตัวต่อไปนั่นก็คือเทียนั่นเองนะครับทีมนี้นะครับจะใช้รูปแบบทีมปีกราชานะครับโดยรูปแบบทีมที่จะชนะทางนะครับก็จะได้แก่รูปแบบทีมปิดล้อมแยกเงาแล้วก็หลุมพรางนะครับ ส่วนคลาสอาชีพก็จะมีอัคระหนึ่งตัว damage สองตัวแล้วก็ heal อีกสองตัวนะครับ และตัวต่อไปก็จะเป็นตัวละครชูนะนั่นเองนะครับโดยทีมนี้นะครับจะใช้รูปแบบทีมเสมอภาคนะฮะและรูปแบบทีมที่จะชนะทางก็ได้แก่รูปแบบทีมกลยุทธ์ปิดล้อมแล้วก็ผจญภัยนะครับ ส่วนคลาสอาชีพก็จะมีอัคระหนึ่งตัว damage สามตัวแล้วก็ heal อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวละครนิโคนั่นเองนะครับโดยทีมนี้ก็จะใช้รูปแบบทีมทะลวงนะครับและรูปแบบทีมที่จะชนะทางก็ได้แก่รูปแบบทีมปิดล้อมปีกราชาแล้วก็หลุมพรางนะครับส่วนคลาสอาชีพของทีมนี้นะครับก็จะมีอัคระสามตัว damage หนึ่งตัวแล้วก็ heal อีกหนึ่งตัวครับ และตัวต่อมาก็จะเป็นตัวละครคริสเตียนนั่นเองนะครับโดยทีมนี้นะฮะจะใช้รูปแบบทีมโยกย้ายนะครับและรูปแบบทีมที่จะชนะทางก็ได้แก่รูปแบบทีมแยกเงาเสมอภาคแล้วก็กลยุทธ์นะครับส่วนคลาสอาชีพก็จะมีอัคระหนึ่งตัว damage สองตัวแล้วก็ heal อีกหนึ่งตัวนะครับ และตัวละครตัวสุดท้ายนั่นก็คือเคเนลี่นั่นเองนะครับ โดยทีมนี้นะครับจะใช้รูปแบบทีมปิดล้อมนะฮะ โดยรูปแบบทีมที่ชนะทางนะครับ ก็ได้แก่รูปแบบทีมพริบตา แยกเงา และรูปแบบทีมโยกย้ายนะครับ ส่วนคลาสอาชีพของทีมนี้นะครับ ก็จะมีอัคระสองตัว damage สองตัว แล้วก็ heal อีกหนึ่งตัวนะครับ โดยทีมที่ผมใช้ลงเอดาร์ห้าดาวนะครับ ก็จะมีอุนเทีย มิสกัน ยูกิโนะ แล้วก็เอลซ่าก่อแห่งภูตนั่นเองนะครับ โดยมิสกันเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับสำหรับทีมผมนะ เพราะว่า speed เยอะที่สุดในทีมแล้วนะครับ ซึ่งศัตรูทั่วไปเนี่ยมักจะโจมตีตัวที่ speed เยอะที่สุดก่อนนะครับ เช่นอัคระเนี่ยก็จะลุมผนึกที่มิสกันก่อนนะครับทำให้อุนเทียเนี่ยยืน heal ได้แบบสบายๆเลย หรือถ้าใครที่มีเวนดี้ดากอนฟอร์สก็สามารถเอามาลงแทนได้นะครับ เพราะว่าเวนดี้เนี่ยเป็นตัวละครเดียวที่ไม่โดนผนึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถทำ damage ได้ทุก turn เลยนะครับ โดยสำหรับทีมที่สู้ได้ง่ายที่สุดนะครับ ผมขอแนะนำว่าเป็นทีมเชียร่านั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเชียร่าเนี่ยเป็นทีมที่ไม่มีตัว heal เลยนะครับ อีกทั้งรูปแบบทีมนะครับโยกย้ายก็ยังสามารถที่จะชนะทางได้มา หกเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับทำให้ผ่านได้ง่ายที่สุดแล้วนะฮะ โดยหลังจากนี้นะครับผมจะสาธิตให้ทุกคนได้ดูในเหตุการณ์จริงกันเลยนะครับ โดยใน turn แรกนะครับผมจะใช้ skill เกล็ดหิมะไล่ลำนะครับใส่ตัวอัคระหนึ่งตัวก่อน เนื่องจากว่าตัวอัคระเนี่ยจะมีโอกาสที่จะใช้ buff เพิ่มความเร็วใน turn แรกนะครับ และ skill เกล็ดหิมะไล่ลำของเวทหิมะเนี่ยก็สามารถที่จะลบ buff ได้นั่นเองนะครับ จังหวะนี้เอลซ่าโดดเข้าไปใช้ skill ดาบแห่งชัยชนะใส่ฟอร์ลาเอลที่โดนใบอยู่นะครับ ค่อนข้างจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับแบบนี้ และนี่ครับคือข้อดีของการที่เอาตัว speed เร็วที่สุดมายืนล่อตีนั่นเองนะครับ เพราะว่ามิสกันเนี่ยจะมีโอกาสโดนอัคระลุมจับมากที่สุดแล้วนะครับทำให้เหมือน skill อัคระไร้ประโยชน์ไปหนึ่งตัวฟรีๆเลยนะครับ อุ้ยตีลบ mana เอลซ่าด้วยนะครับ นี่ฮะอันนี้คือจุดเด่นของเรานะครับ นั่นก็คือยูกิโนะบวกกับรูปแบบทีมที่ชนะทาง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะแรงมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ turn ที่สองนี่เดี๋ยวผมจะอัด skill เดี่ยวใส่อัคระไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะฮะ นี่ล่ะเออหนึ่งทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุนเทียจะโดนจับผมจับไม่ติดครับนี่ฮะแล้วก็อัคระอีกหนึ่งตัวก็จับแบบไร้ประโยชน์ไปนะครับจับมิดกันนะฮะ ฟันสามวิถีมาบอกเลยว่าไม่สะทกสะเทือนอุนเทียนะครับอุนเทียถึกมากๆสำหรับ damage กายภาพนะฮะ อือหืออือหืออือ เนี่ยเหมือนเอามิดกันกับอุนเทียมารับตีนโดยเฉพาะเลยเนี่ย ยูกิโนะเลือดครึ่งหลอดนะครับ skill ปาคู่ไป damage คีสองหมื่นหกพันนะครับเหมือนจะแรงนะครับแต่บอกเลยว่าไม่ค่อยสะทกสะเทือนกับพวกเอดาห้าดาวหรอกนะฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเลือด เก้าหมื่น กว่าเกือบเกือบแสนเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับใช้เสียงฝันกระซิบหรือ skill หลับใส่มิดกันซ้ำอีกแล้วนะครับสองตัวนะครับก็อย่างที่บอกมันทำให้เหมือนตัด skill อัคระไปได้เลยหนึ่งตัวนะฮะการที่ทำแบบนี้ โอเคตอนนี้ยูกิโนะเราเลือดน้อยแล้วนะครับเปิดด้วย skill งูดำไปครับเป็นยังไงฮะ damage ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับไม่มีคีสักตัวหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้มีขึ้นเสียงตัวกลางนะครับแตกไปที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้อุนเทียชุบชีวิตผมขึ้นมานะครับแล้วก็ขึ้นหิมะถมใส่อัคราไปนะครับโดนเข้าไปหนึ่งทีหน้าแตกเลยนะครับแล้วก็อีกสองนัดนะครับไปออกที่บูไลออนนะครับตายไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ้าวผมเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยว่าอุนเทียผมโดนจับไปแล้วนะครับอุ้ยโดดมาฟันสัตว์วิถีไปบิดกันตายไปนะครับยูกิโดเลือดน้อยนะครับปาคู่ไป damage คีสามหมื่นสี่นะครับตัวด้านหลังนะครับก็คือเวทเสริมพลังนะครับแตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ turn นี้นะครับตัวผมติด recharge อยู่นะครับผมก็เลยใช้เรียกอสูรเวทนะครับตอนนี้เอลซ่าทิทาเนียไปนะครับหมื่นสี่นะครับตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับเวทอัคระตอนนี้ก็เหลือแค่เสริมพลังตัวกลางตัวเดียวนะฮะ แต่จังหวะนี้ยูกิโนะแตกครับทำยังไงดียังคงเหลือเอลซ่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็ขอให้เอลซ่าเนี่ยใช้ skill ให้ถูกตัวแล้วกันนะครับอ่าเรียบร้อยโดดไปใช้บูไลออนนะครับแล้วเราก็ขึ้นหิมะโถมใส่ตัวกลางไปหนึ่งทีมันติดชุบชีวิตนะครับเด้งเลือดขึ้นมา เก้าพันแปดร้อย นะฮะยังไม่ตายนะครับ นี่ไงล่ะตีหน้าฟอร่าเอลผมแตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับทำยังไงดีฮะตอนนี้ผมติด recharge นะครับผมขอหยิบเป็นเทเชอร์เมาส์ขึ้นมาก่อนนะครับอุนเทียเลือกที่จะชุบชีวิตบิดกันขึ้นมาแล้วบิดกันก็ขึ้นมารับตีนตายไปอีกหนึ่งรอบนะครับเกิดตายวนเวียนนะฮะจังหวะนี้นะครับผมต้องคาดหวังให้เอลซ่าผมใช้ skill ให้ถูกตัวแล้วนะครับตัวหลักขึ้นหิมะโถมไปก่อนนะฮะแล้วอุนเทียชุบชีวิตยูกิโนะขึ้นมาโอ้โหเอลซ่าโดดไปตีเวทเสริมพลังให้นะครับสุดยอดมากๆแล้วเราก็ใช้ขึ้นหิมะโถมใส่บูไลออนไปสี่ทีนะครับจากนั้นยูกิโนะปิดท้ายด้วยการใช้ตราช่าง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับบูไลออนแตกทันทีและนี่นะครับคือตัวอย่างการสู้กับตัวละครเชียร่านะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวละครเอดาท่าดาวที่สู้ได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมมีอีกสถานการณ์หนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเช่นถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกตีตัวละครเชียร่าได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องตีตัวละครตัวอื่นบางทีก็อาจจะสู้ได้ลำบากมากๆนะครับเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ประจำนั่นก็คืออสูรเวทเลนกายนั่นเองครับแนะนำให้ทุกคนนะครับมีติดตัวไว้สักประมาณ สองถึงสาม ตัวก็เพียงพอแล้วนะครับเช่นแรคคูนจอมขโมยเวฟเวลหรือว่าลัคกี้บีสนะครับแล้วก็จับเรียน skill เลนกายขั้นต้นนะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์นี้นะครับที่ผมไม่สามารถเก็บตัวเวทขึ้นเสียงของศัตรูไปได้นะครับทำให้มันใช้ skill Life Devote นะครับหรือว่าชุบหมู่ทั้งทีมขึ้นมาทำให้เกมเนี่ยเกือบพลิกเลยนะครับ อือหือชุบเสร็จขึ้นมานะครับกด ulti ด้วยนะครับเวทปืน Gatling ไปนะฮะตัวหลักตายนะครับตอนนี้ยูกิโนะเลือดอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งูดำไปครับผม damage คีอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็เอลซ่านะครับโดนเวทอัคระจับไปนะฮะอุนเทียก็โดนหลับเช่นกันนะครับค่อนข้างจะย่ำแย่เลยนะครับจังหวะนี้ turn นี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับทำได้แค่ป้องกันไปก่อนนะครับเพื่อข้าม turn นะครับโอ้โหยูกิโนะก็โดนจับไปอีกคนนึงนะครับไม่มี damage แล้วตอนนี้ยูกิโนะโดนบูไลออนตีแตกไปครับ ยังไงดีฮะ ตอนนี้อุนเทียก็ยังไม่สามารถที่จะตื่นจากฝันร้ายได้นะครับยังคงหลับอยู่นะฮะเอลซ่าโดน skill ปืนไปนะครับแต่ไม่ตายนะฮะและอุนเทียก็มีบูไลออนปลุกให้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวอุนเทียผมเนี่ยน่าจะชุบหมู่แล้วนะครับผมก็เลยเตรียมเรียกแรคคูนจอมขโมยที่มี skill เลนกายของผมนะครับขึ้นมาทันทีเลยนะฮะอัคราจับมิดกันไม่ติดนะครับแต่ว่าโดนหลับไปนะฮะติดไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเอลซ่าก็โดดเข้าไปตีหน้าอัครานะครับอันนี้ครับและคุณจอมขโมยที่มี skill เลนกายของผมนะครับก็ขึ้นมายืนในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับเลนกายเนี่ยจะอยู่ได้สาม turn นะครับ โอเคตอนนี้ก็ทุกคนนะครับหลุดจากผนึกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้คลื่นหิมะโถมนะครับใส่อัคระอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาและคุณจอมขโมยนะครับตีธรรมดาไปก่อนนะฮะ ใช้ skill ฝันกระซิบใส่มิดกันนะครับติดหลับไปแต่ว่าคลื่นหิมะโถมออกแค่ดอกเดียวนะครับอัคระยังไม่ตายนะครับ อือหือโดนเวทปืนยิงแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็โดนบูไลออนตีไป แปดพันเก้าร้อย นะครับแต่ยูกิโนะเลือดเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช้ปาคู่ไปแต่ก็ยังไม่มีใครตายเลยนะครับสำหรับ turn นี้ผมก็ติด recharge อยู่นะครับผมก็เลยใช้กดป้องกันไปก่อนแล้วก็และคุณประขโมยก็กดป้องกันเช่นกันนะฮะ ยูกิโนะโดนจับอีกหนึ่งรอบนะฮะไม่มี damage จากยูกิโนะแล้วเอลซ่าโดดไปตีหน้าอาคาระตายไปแล้วก็ฟื้นฟูนะครับชุบอาคาระอีกหนึ่งตัวกลับขึ้นมาโอ้โหแล้วก็จับอีกแล้วทำยังไงดีครับ turn นี้ตอนนี้และคุณผมก็หลุดจากเลนกายแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกลิกเกอร์อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตัวที่มี skill เลนกายของผมนะฮะขึ้นมา นี่มาแล้วลิกเกอร์นะครับขึ้นมายืนบนสนามเลนกายอีกเช่นเคยนะครับแล้วยูกิโนะก็โดนแม่ปืนยิงไปโอ้โหโดนบูไลออนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเกือบตายแล้วนะฮะสำหรับ turn นี้นะครับผมติดใบอยู่นะครับผมก็เลยต้องกดป้องกันไปก่อนแล้วก็ลิกเกอร์นะครับใช้ skill ปะทะใส่ เวทอัคระไปนะครับเพราะว่าชุบยูกิโนะก็ยังไม่ได้เพราะยูกิโนะติดผนึกอยู่นะครับถึงตายแล้วชุบขึ้นมาก็ ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับติดผนึกโอเคครับตอนนี้ยูกิโนะผมก็หลุดจากผนึกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอสูรเวทนะครับชุบยูกิโนะรอไว้นะครับ นี่นะครับตอนนี้เวทปืนก็ยิงนะครับตัวหลักตายแล้วก็ยูกิโนะก็ตายเช่นกันนะฮะเห็นไหมว่าลิกเกอร์นะครับไม่โดน damage อะไรเลยนะครับทำให้สามารถที่จะใช้ชุบชีวิตหนึ่งร้อยเพื่อชุบยูกิโนะขึ้นมาเพื่อ spam skill อีกรอบหนึ่งได้นะครับโอเคครับนี่ก็ตายไปอีกสองตัวนะครับเหลือแค่เวทปืนนะครับที่ติด recharge อยู่แล้วก็เวทฟื้นฟูนะครับที่อยู่ด้านหลังสุดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเอาลิกเกอร์นะครับชุบยูกิโนะรอไว้เช่นเคยนะครับยูกิโนะใช้ตาช่างแบบเลือดน้อยๆใส่เวทฟื้นฟูไป หกหมื่น นะครับยืนไม่อยู่หรอกนะครับตัวแตกไป ตัวสุดท้ายเอลซ่าบอกเดี๋ยวฉันเก็บให้เองโดดเข้าไปดาบแห่งชัยชนะตีหน้าสองทีเรียบร้อยครับตายไปนะฮะนี่นะครับก็คือตัวอย่างการลงเอดัสห้าดาวทั้งแบบผ่านง่ายที่สุดและแบบเกมเกือบพลิกนะครับสำหรับใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟสองเราต้องการคนช่วย quest ช่วยกิจกรรมต่างๆก็สามารถทักหาตัวละครของผมที่ชื่อว่า RizingFaze ได้ทุกวันเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RizingFaze เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย